ท่านนี่ไงร้านทันสมัยเนี่ยก็มี นี่ไงร้านทันสมัย แล้วแล้วมันราคาเดียวกันไหมล่ะ อะไร ราคาเดียวกันไหม
นี่เรียนนี่
เอาเมื่อกี้ผ่านมาแล้วเหรอที่บอกจะเข้าไหน
นี่ทันสมัย
แล้วโรงพยาบาลนะไม่ใช่คนละคนละสาขา
เออมันมีสองสาขา
<laughs> โอเค ร้านทันสมัย
สาขาโน้นรู้ไหม
นั่นแหละสาขาที่จะไปอยู่ทางนู้น แล้วสาขาไหนสั่งไปสั่งอะไรกินอะไร
มีอะไรกินบ้าง
นะครับ
พี่แต่ก๋วยจั๊บนะ
มีแต่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวนจั๊บไทย
จั๊บยวนค่ะ
เหรอก๋วยจั๊บยวนเออปะสั่งไปเอาก๋วยจั๊บเนาะ
ค่ะ
ปกติเอ่อไม่ค่อยถนัดก๋วยจั๊บยวน <laughs> เออ งั้นนั่งโต๊ะไหนโต๊ะนี้เลยโต๊ะไหน ก็ได้ได้ได้เออ อ๋อ เราก็ชอบกินก๋วยจั๊บไทยไอ้จั๊บโทรศัพท์ เวลาไปก็แบบนิยมชอบกดเลขห้าหมื่น เออมันจะซูมเป็นเห็นทันสมัยว่าจะคารันทันสมัยเดี๋ยวกินก๋วยจั๊บสักครู่หนึ่ง วันนี้จะทานรับประทานก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวนเนาะแต่เป็นคนอีสานท่านผู้ชมก็ผ่านมาก็มาอุดหนุนได้เด้อร้านต้มก๋วยจั๊บยวน ก็จะมีหลากหลายเมนูแต่เพื่อนวันนี้ต้องเป็นก๋วยจั๊บ รู้สึกหิวนะที่กิน <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปเข้าไปซื้อซื้ออะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้าง
ตากข้าว
ไปซื้อที่เขาตัดสำหรับตากข้าวซื้อแยงเนาะ เรียกยากจังเรียกแยง อืมเออไหวแล้วกับฉัน <laughs> เมื่อกี้ไปจังหวัดชุมพลบุรีมาเมื่อไปอันนั้นน่ะจังหวัด
บ้านกระเบื้อง
บ้านกระเบื้องบ้านท่าลาดเออ
นี่แหละชุมพลอยู่นี่
อ๋อชุมพลบุรีบอก
<laughs> แต้ว
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ก็นี่แหละชุมพลบุรี
อ๋อชุมพลบุรีใช่ขอเอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งก่อนนะคุณผู้ชมแข็งเลี้ยงกันนะ
มา
ไม่มีตังค์ผู้ชมมามากับเพื่อนมาจากเจ้านายก็เลยแบบไม่มีอะไรพอดีเห็นก๋วยจั๊บก็เลยจะทานดู รับประทาน เอาน้ำแข็งธรรมดาเนาะ ก็กินน้ำโค้กก็ไม่ไหว
ยุ่มเพะวะ
เวลาไปร้านอื่นอย่าพยายามทำน้ำแข็งเยอะนะ นี่
<laughs>
คือบางคนกินแล้วมันไม่หมดหรอก กินแล้วแบบ ปกติก็ประมาณไม่ต้องเปลือง มันค่อยฟรีนะมันคิดตังค์ แต่บางทีเราทานเยอะก็ ไม่แค่เหรอ เฮ้ยเลือดหวยออกด้วยนะ
อยู่มาเพอะอยู่
เลี้ยงเรา ที่ผมครับผม ไม่ใช่ดึกเนาะ
พ่อบ้านมาเองค่ะไม่ได้ไปไหน
ครับอ๋อ เดินทางมาจากสตึกก็มาแวะได้ ลอง นั่นแหละถนนหลักนะครับมาเขาจำหน่ายตั้งแต่กี่โมงครับตอนเช้าอ่ะ
เก้าโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มท่านผู้ชมสามารถมาแวะอุดหนุนได้เด้อมีอาหารเมนู หลากหลายอยู่มี
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
เออแต่ว่าพูดถึงว่าปกติมีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วย นะครับแต่ช่วงนี้เขาขายดีก็เลยไม่มี มีแต่ ข้าวมุ้ยก็เนาะ มีเครื่องการด้วยท่านผู้ชมอาหารก็ตามที่ <coughs> ในป้ายระบุไว้นั่นแหละ ส่วนถ้าถ้ามาจากท่าตูมก็จะอยู่ยังไงขวามือเออใช่ <laughs> ถ้ามาจากสตึกจะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ จุดสังเกตก็คือไม่ยากหรอกจะวัดทันสมัยอ่ะตรงข้ามร้านทันสมัย ร้านร้านอื่นไม่ทันสมัยเหรอ ร้านอื่นร้านอื่นไม่ทันสมัยเหรอ ไอ้ก็ตอบว่าไม่ใช่ชื่อร้านทันสมัย
ใช่
เมื่อกี้ผมถามพี่แม่ร้านทันสมัยร้านอื่นไม่ทันสมัยเหรอบอกไม่ชื่อร้านก็ทันสมัยเพื่อนเขาบอกผมถามว่าเขาจะพาไปไปที่ร้านทันสมัยด้วยแล้วก็บอกว่าทำไมต้องร้านทันสมัยร้านอื่นไม่ทันสมัยหรือ อืมทันสมัยทุกร้านนั่นแหละ อืมแล้วก็ เก้าโมงครึ่ง ถึงสองทุ่ม
ของข้างล่างค่ะ
นะครับมารับประทานได้เสร็จหรือยัง
ให้ด้วยสองร้อยสองร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะเดี๋ยวก็มาอุดหนุนกัน อาหารและมีที่นั่งก็สะดวกสบายที่โปร่งโล่งสบายนะครับ หยุดทุกวันอังคารเด้อมีนะเข้าใจด้วย เดี๋ยวมาจะผิดหวังเดี๋ยวหาว่าพูดเกินไปจริงวันอังคารน้ำเห็นจะมีขายเลยเขาหยุดวันอังคาร แล้วก็บรรยากาศตอนกลางคืนก็ ก็ดีนะ นะครับ มาได้นะครับ ป้ายสีเหลืองๆสังเกตง่ายนะครับ นครเอ็นพันบาท ก็มามาอุดหนุนได้นะครับ อืมดีจังเนาะ โปร่งดี ที่นี่น้ำดื่มบริการฟรีท่านผู้ชมมีน้ำดื่มยกเว้นเครื่องดื่มนั้นซื้อต้องจ่ายตังค์เขานะ ห้ามกินฟรีเด็ดขาด สุพรรณบ้านเด็กๆอ่ะที่มาถึงตอนเช้า กินข้าวชั่วบันไดวิ่ง ตอบสั้นจะตอบ คิดตอบเนี่ยมันตุ้ยนะไงเด้อเมนูก๋วยจั๊บโอ้ยน่าอร่อยมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยดู ไม่ท่านผู้ชม
ข้าวเหรอคะ
ผมขออนุญาตหยิบไว้ก่อนเด้อ อ่ะ นี่ไว้เลย ได้มาแวะเวียนรับประทานท่านผู้ชมอันนี้สามารถซื้อไปก็ ไปกินที่บ้านได้ด้วยท่านผู้ชมเราสามารถนำไปรับประทานที่บ้านได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่สะดวกรับประทานที่ร้านก็สามารถซื้อใส่ถุงไปก็นำไปทานที่บ้านได้ด้วยนะครับ ร้านอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆถนนใหญ่ท่านผู้ชมตรงข้ามกับร้านทันสมัยเด้อเดินมา แวะเวียนบริการอุดหนุนได้เด้ออืม อืม นี่ไงครับมี อ๋อ ร้านต้มเส้นนะครับผม
เช็คคิว
อืมนี่ไงครับลูกค้าสามารถมาบริใช้บริการได้เด้อนะครับผมกันเองมากนะครับที่นั่งสะดวกสบายสะอาดสีเหลืองครับโทนสีเหลืองร้านของพี่เขาน่ะ อืม เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับ ชุมพลบุรีครับผม นะครับ ถ้าท่านไม่มีเงินสดก็จ่ายผ่านเอ่ออันนี้ได้ครับสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับผม วันนี้ก็ทันสมัยระบบร้านระบบระบบชำระสตังค์ก็จะบริการให้ลูกค้าสามารถชำระจ่ายผ่านแอปได้เช่นเดียวกันนะครับดีจังเลยครับขายแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มท่านผู้ชมก็สามารถมาบริการเรียกใช้บริการได้อุดหนุนได้นะครับรับประกันถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน โอเคท่านผู้ชมก็ มาอุดหนุนได้เด้อพี่เข้าใจดีคุยไพเราะแล้วก็บริการดีมากท่านผู้ชม อาหารก็มี ก๋วยเตี๋ยวยวนก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไม่ใช่สิก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยถ้ามีก็วันนี้ไม่มีหมดก็เลยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวมีแต่ก๋วยจั๊บ
ก็มีอะไร
<laughs> เอามาเลยครับผมมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้หยิบมาเองเลยโอ้ยสีสันน่ารับทานมากเลยดูสิ อืม ชิมก่อนปรุงดีกว่า ใช่ ขออนุญาตชิมก่อนเด้อชิมก่อนปรุง อืม หันกล้องมาเฮ้ยไม่ต้องปรุงเลยนะผู้ชมอร่อยมากเลยไม่ต้องปรุงนะเมื่อกี้ชิมดูแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวนะคิดดูนะ สำหรับคนแก่อย่างเราไม่ต้องปรุงหรอกนะ สำหรับคนมีอายุอย่างเราไม่ต้องปรุงอร่อยเลยแหละ ดูสิกล้องกล้องส่องดูด้วยอย่าเพิ่งกิน <laughs> ครับ อืมอันนี้ถั่วงอกสดนะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่เขาอืมเติมให้เติมเองเดี๋ยวนะ
ค่ะเองเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากเด้อ เนี่ยบริการเองนะท่านผู้ชมโอเคหิวมากเลยกินก่อนเด้อ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก่อนดับแรกต้องถ่ายรูปก่อน
อืมจับคอ
<laughs> อืม ใช้บริการร้านชื่อร้านอะไรนะอ๋อนี่ไง
ร้านต้มเส้น
ร้านต้มเส้นท่านผู้ชม
ถ้าอีกชื่อหนึ่งก็ ศิลปศิลป์การช่าง
ศิลปศิลป์การช่างโอ๊กทำไหนขาย
ซ่อมรถด้วยแล้วก็ขายศาลพระภูมิด้วย
อ๋อนั่นไง อ๋อจำหน่ายสิน
เอาทุกอาชีพเลย
โอ้เหรอครบครบครบวงจรท่านผู้ชมขายศาลพระภูมิด้วยแล้วก็มีบริการเอ่อซ่อมด้วยรถจักรยานยนต์มีปัญหาก็สามารถมาปะมา อะไรทุกทุกอย่างเลยบริการทุกครบวงจรโอ้ยสุดยอดเลยมาไม่ผิดหวังแน่รถเสียก่อนเนาะ อร่อยเนาะครับเนาะ อร่อยไหม <laughs> กินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยจั๊บก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวกันต่อไปนะครับอืมอร่อยแน่นอนเลย อืมอร่อย